เพราะๆหน่อยนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก
โอ้ย
แฟนคลับทุกท่านนะคะ
ขออนุญาต ครับผม
ของพี่
รถทะเบียนบ ใบไม้ชอชิงหนึ่งเก้าแปดแปดอยุธยา ก็ยอหญิงต่อเต่าเจ็ดสองห้าสามกทมขยับรถด้วยครับ
ครับขยับรถด้วยครับ
บชหนึ่งเก้าแปดแปดอยุธยานะครับแล้วก็ ยอหญิงต่อเต่าเจ็ดสองห้าสามกทม
โอ้ยเดี๋ยวค่อยยิงปืนลูกใจเย็น
ยิง
ยิงอยู่นั่นนะเอ่อพอจะมีให้อีกเจ็ดนางไหมคะนั่งเน่าเลยค่ะ
เดี๋ยวมาครับ
ขอบคุณครับ
เหมือนได้
โอ้เจ๊วันนี้ลูกค้าไม่เข้าเลยไง
ค่ะ
โอ้เจ๊ก็จุดธูปเรียกแขก
พอได้
ใครครับ
จริงๆนะคะขอบคุณ
พี่เบลค่ะพี่เบล
โอ้ขอบคุณครับ ติดแล้วรางวัลด้วยติด
ขอลาสักครู่นะครับอย่าว่าล่าช้า
ของรางวัลนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณกำลังใจนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอบคุณน้องนิลินนะครับ
เออ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณพี่สาวพี่โน้ตนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบคุณนะครับครับ
ขอบคุณน้องเวลด้วยนะครับผมวันนี้ได้รางวัลมาที่บอกว่าจะทำบุญกับทางวัดทั้งหมด
ใครนะ
ด้วยนะคะ
โอ้นี่กูหนีตะป๊อกมาเจอมึงอีกแล้วเนี่ย
นี่แล้วรางวัลครับ
เออเดี๋ยวทำบางส่วนทำบางส่วนอ่ะขอบคุณครับ
น้องปอยน้องปอยทางนี้ด้วยครับ
ครับพี่แอนครับ
อ๋อขอบอ๋อพี่น้องเหรอครับ
ดูด้วยนะคำว่าน้องปอยอ่ะปอยได้ซอนดูด้วยดูปากด้วย
เขาน่าจะแยกแยะออกแหละ
เข้าใจแล้วใส่สีน้ำเงินเหมือนกัน
เออไม่น่าจะเหมือนกันหรอก
ไหนนางพญาสุมามาน
ใครนี่นางพญาอยู่นี่
ตัวอะไร
ใส่ชุดเหมือนกัน
นี่ก็พญาเหมือนกัน
พญาอะไรคะ
พญายมไหม ขยันถาม
พี่สงสัย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคน
นะคะ
เท
ค่ะ
เทย่า
ว่าไงคะ
เนี่ยเวลามีลูกแล้ววันเกิดลูกปุ๊บเนี่ยลูกจะได้รางวัลอย่างเงี้ยเออ
น้องนิลินนะคะ
เองกับข้ามีสักคนไหม
เดี๋ยวก่อนหมายความว่าไงแล้ว
น้องปอยน้องปอยฝั่งนี้ด้วยครับ
ปอยชอนพี่เบล
น้องปอยน้องปอย
ปอยเหรอ
นี่เขาเรียกปอยเขาไม่ได้เรียกเป็ด นั่งเฉยๆเงี้ย
ขอบคุณครับเอาครับ
ไอ้เบลมันเปลี่ยนชื่อ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
พี่ชอนแต่งหน้าวันนี้หน้าเหมือนสมวัดลางเข้มาก
แหม
ขอบคุณค่ะ
แรงมากเลยอ่ะ
ผัวเมียของอ้ำกันน่ารักนะพูดถึง
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย เออแม่แล้วใส่สีน้ำเงินด้วยอย่าไปนั่งใกล้ๆนางพญาสุมามานนะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาแยกกันไม่ออกเราสวยไงเฮ้ยแต่รูปร่างมึงไม่เหมือนนางพญาหรอกมึงเหมือนปู่มินทามึงอะ
ว่า
ใส่เดิน
เอ้า
เขาเล่นเขาเล่นสรุปแล้วเขาเล่นเรื่องอะไรเนี่ย
มาผิดเรื่องหรือเปล่า
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมเพคะ
พร้อมแล้วเพคะ
เนี่ยพอรับตังค์เสร็จองค์หญิงก็พร้อมซะแล้ว นู่นพวกกำลังลุมกันอยู่เลยนู่น
โอ้ลิเกดังใจเย็น
เดี๋ยวให้รับรางวัลไปก่อน
โอ้ขอบพระคุณมากครับที่เอาของมาแก้บนให้ไข่กันนะ
ไม่ใช่ บี เอ็ม บี เอ็ม
ผายมึงเห็นไหมนะหลานกูกระพริบตาที่ไหนมันยืนนิ่งขนาดนั้นน่ะ โอ้นึกว่ากุมารทองเลย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
วันเกิดลูกวันเกิดลูกวันนี้เราต้องยิ้มแย้มลูกวันนี้วันเกิดหนูไหนยิ้มสิยิ้มยิ้ม
ยิ้มลิเกลิเก
ไอเราพูดก็เท่านั้นแหละเราพูดไปเขาก็ไม่ยิ้มหรอกต้องมีอยู่คนหนึ่งที่พูดแล้วเขายิ้ม
พี่ปอย
ปอย
ต้องให้แฟนเขา
เนี่ยได้รางวัลมาไม่ได้ไปไหนแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
จะไปขอสาวเชื่อ
ใช่ก็ต้องให้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าสาวมีหลายคนค่ะ
คนละหน้านี่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ
นี่ ถามจริงๆนะองค์หญิงอีตอนที่ทำมันนะองค์หญิงกับพ่อมันยิ้มกันบ้างไหม ยิ้มไหมอันนี้นี่คือถามอยากรู้
หญิงสุมามานเป็นกษัตริย์ที่โสด
โสดซะแล้ว
เรายังไม่มีลูกยังไม่มีครอบครัว
ขออภัยกระหม่อมฉันไม่รู้ไอ้นั่นสงสัยจะเป็นลูกยามนะมึง
เอามา ไอ้หนูแม่บังคับลูกไม่ยิ้มเลย
มา รับรางวัลเลยลูกเออนั่นแหละได้ตังค์เยอะดีลูกแบ่งให้พ่อเที่ยวกะหรี่มั้ง เที่ยวซื้อบะหมี่มั้ง
เออ
ครับ
ขอบคุณครับฝั่งนู้นอีกฝั่งนู้นอีก
ณแผ่นดินตะเกิงใหม่ ตั้งแต่สิ้นบุญพระบิดาพระมารดา ข้านางพญาสุมามาน คือกษัตริย์หญิง ปกครองตะเกิงใหม่ ที่สำคัญทุกวันนี้ ข้าต้องขอบใจ มนทยา พร้อมด้วยเมียวดี นะคะเราทั้งสามเติบโตมาด้วยกัน